สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ทุกคนที่ฟังถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญนะครับ เพราะว่าที่ผมจะเล่าวันนี้ เป็นเรื่องราวของ พระควัม หรือว่าพระปิตา พระควัมบดีนั้น ท่านมีรูปผิวพรรณที่งดงามมาก เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระสังกัจจาย ด้วยความงามของท่านนี้เอง จึงทำให้ทุกคนนั้นเข้าใจผิดว่าเป็นองค์สัมมา เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทำความเคารพก่อนพระพุทธเจ้าทุกครั้งไป ด้วยเหตุนี้นี่เองพระควัมหรือพระสังกัจจายนั้น จึงได้คิดในใจว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ เป็นการไม่สมควรทำให้พระผู้ใหญ่นั้น หลงผิด จึงเนรมิตตัวเองนั้น ให้มีรูปร่างอ้วนท้วม แต่ด้วยบุญญาธิการหรือบุญบารมีของท่าน ที่สร้างสมมาไว้ดีแล้ว ก็ยังมีผู้เคารพกราบไหว้ และยังมีความศรัทธา และต่อมา จึงได้เอานามของท่าน โดยอ้วนท้วมสมบูรณ์ มาทำเป็นเครื่องรางของขลัง จึงมี พระปิดตาขึ้นมา นี่คือฉายาลักษณ์ของ พระควัมบดี พระควัมบดีนั้น มีโชคลาภ เมื่อมีไว้แล้วจะไม่ยากไม่จน จะเป็นที่รักของคนและมนุษย์ทั้งหลาย จะเป็นที่รักของเทวดาด้วยซ้ำไป เทวดาจะคอยมาดูแล ลงมาเยี่ยมและดูแล ให้เกิดอัศจรรย์ในเรื่องโภคทรัพย์ ใครที่มีพระคาถาพระควัมบดีไว้ ถือว่าเป็นสุดยอด แห่งผู้ที่มีบุญแล้ว และคนที่เชื่อมั่นภาวนาท่องบนอยู่ประจำก็จะไม่อดอยากเรื่องการเงินข้าวของ อย่างแน่นอน คาถานี้เป็นคาถามาตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว ยิ่งใครมีพระปิดตา ก็จะเสริมบารมีมากขึ้นอีก ถ้ากระปุกเสกพระไปในตัว พระคาถานี้ท่านให้ท่องนะโมสามจบ ก่อนที่จะใช้ให้ยก ขันธ์ห้า วันอังคาร ต่อหน้าพระพุทธรูป แล้วก็ระลึกถึง พระควัมหรือว่าพระสังกัจจาย ที่เป็นตัวแทนแห่งความร่ำรวย พระสังกัจจาย ท่านมีผิวพรรณผุดผ่องเหลืองอลามดังทองคำ คล้ายกับพระพุทธเจ้านั่นเอง พระคาถาว่า พระควัมปติจัก มหาเถโร เทวตา นรปูชิโต โสระโหปัญจ ยาทิมหิ ขวัมปติจะ มหาเถโร ยักขาเทวา พิปูชิโต โสระโหปัญจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทาขวัมปติเถ รัสสะ เอตังคุณัง สวัสดิ ราพังพระวันตุเม พระคาถาพระกวัมนี้ มีอานุภาพมาก ใครภาวนาทุกค่ำเช้าวันคืนเกิดสวัสดีอยู่สุขเกษม จำเริญเข้าของเงินทองไม่บกพร่อง ไม่แห้งไม่รู้หมดหมดสิ้นนั่นเอง เทวดา จะพากันมา เลิงแลเยี่ยม ผู้นั้นไปในทางทิศใดก็ไม่อดไม่อยาก หากมีผู้คนต้อนรับ ไปค้าขายก็ร่ำรวย แม้ว่ามีโทษ ก็ไม่ถึงตาย นี่แหละคือสุดยอด พระคาถา พระปิดตา หรือว่าพระควัม หรือว่าพระสังกัจจายนั่นเองจดจำท่องเอาไว้เถอะครับท่านผู้ฟัง